วันนี้นะครับที่ สวนทุ่งสบายใจโมเดลนะครับ
สวนทุ่งสบายใจโมเดล
วันนี้เรามาทำกับข้าว มากินข้าวกันในสวนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ การหุงข้าวและแกง โดย วิธีธรรมชาติก็คือหาเศษไม้ เศษกิ่งสตอ เศษกาฝากที่มันเหี่ยวแห้งๆนะครับ ที่มันแห้งแล้วเอามาทำไม้ฟืน นะครับ ซึ่งฟืนไม้ฟืนเนี่ยเราก็จะ ลักษณะของการทำนะดูฮะเราก็หาก้อนหิน ก้อนปูนมาทำให้ได้สามขาหรือว่าสามเส้าที่ก็บอกว่ารักสามเส้านะ แล้วก็หุงข้าวนะฮะก็มีท่อยาหินเก่าอยู่นะครับ เอามาตีให้ได้สามมุม เพื่อให้ลมเข้าและออก อันนี้หุงข้าวอันนู้นแกงนะเราทำในเวลาเดียวกันเลยนะครับ นี่ดูครับ
พี่นะครับ
ดูฮะ พุ่งแล้วครับตอนนี้พุ่งแล้วข้าวไรเบอรี่ฮะ พุ่งปุดๆแล้วนะฮะ โอเคปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแห้งแล้วเราก็ทำอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินมีเมนูวันนี้ แกงส้มนะครับ แล้วก็ผัดคะน้าปลาเค็ม ไข่เจียว แล้วก็ผัดเผ็ด เนื้อหมู ซึ่งเราก็จะมีพริกไทย ซึ่งเราปลูกเองในสวนด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับสวัสดีครับ